ซื้อรถมา ห้าแสนครับ แต่งไปแปดแสนครับ ครับผมมาครับผมเจ้าของร้าน Fatboy Design ครับ คอนเซปต์รถคันนี้เราได้โจทย์มาจากลูกค้าว่าโอเคก็อยากได้ให้รถมันอารมณ์แบบลุยๆแล้วก็ ดูดุ อารมณ์ประมาณนั้นที่ที่ลูกค้าต้องการครับผม ลูกค้าตั้งชื่อไว้ว่าควายทองครับนะฮะก็จะเป็นคอนเซปต์ว่าก็จะมีงานเขียน pinstripe อยู่บนถังนะครับเขียนว่าควายทองเป็นภาษาไทยเลยครับผม ตัวเจ้าของเองครับเขาก็อยากให้มีกลิ่นอายความเป็นไทยด้วยถึงจะเป็นรถอเมริกันก็เถอะครับผมแล้วก็โจทย์ก็คือต้องขับสนุก แล้วก็กระทัดรัด อ่าก็เลยออกมาเป็นรูปทรงของมันเป็น Sport Tracker ครับผม อ่าเดิมเป็นรถ Sportster แปดแปดสาม อาร์ ครับปี สองพันห้า ครับผม ก็เริ่มต้นมาก็ต้องคุยเรื่องคอนเซปต์กับเขาครับหนึ่งอยากได้สีดำแต่อยากได้สีดำที่ไม่ได้มืดแบบเลี่ยนๆอยากได้โทนดำเป็นแนวสปอร์ต แต่ขี่ลุยนั่นคือก็จะกลายเป็นอารมณ์ sport track ละที่ผมคิดไว้เพราะนั้นเขาก็บอกอันเนี้ยที่เหลือเป็นหน้าที่ผมละ ว่า อยู่อยากจะทำให้ทรงมันเป็นอะไรเป็นแบบไหนเรื่องของผมละ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ accessory เขาจะกำหนดสเปคมาว่าเฮ้ยอยู่หาเบรกตัวนี้ได้ป่ะส่งลิงก์มาให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ย performance มันประมาณเนี้ยฉันอยากได้แบบเนี้ยจานเบรกพอหาได้ไหมที่สเปคเป็นแบบนี้ความหนาเท่านี้อะไรคือ เขาค่อนข้างมีความรู้เรื่องเรื่องรถด้วยแล้วมันก็เลยแบบกลายว่าทำงานสนุกครับ เรื่องตอนตอนจัดทรงเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อย ห่วงเพราะผมสเก็ตส่งเนี่ยคือรอบเดียวผ่านเลยเฮ้ยโดนเลยเอาแบบนี้เลยอ่าก็ออกมาเป็นรูปทรงให้เป็นแนวสปอร์ตละแฮนด์ถูก drop ลงมาเปลี่ยนจากแฮนด์ฮาร์เลย์แฮนด์นิ้วมาเป็น Pro Taper แล้วก็ drop ช่วงของ riser ลงมาก็ตุ๊กตาแฮนด์ต่ำลงมาให้มันชิดกับแผงคอช่วงแผงคอขึ้นใหม่ปรับระยะด้านหน้าให้ออกมากว้างเพื่อเราจะใส่ล้อ ที่หน้ากว้างได้ครับผมส่วน swing arm หลังเนี่ยดีไซน์ให้ยาวขึ้นเพื่อรับกับความใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวด้านหน้าแล้วก็ body รถที่มันจะได้ดูยาวขึ้น ก็ ยืด swing arm ออกครับเป็นเป็นดีไซน์เป็นเป็น swing arm มีเนียมตอนแรกที่ดีไซน์นะครับ ล้อหลังเราจะใช้ขนาดใหญ่หน่อย เพื่อสามารถ sweep ยางได้เป็นลุยวิ่งทางทรายทางฝุ่นก็ได้ หรือจะเป็น motard ก็ได้วิ่งแบบทางเรียบก็ได้ ก็จะดีไซน์ไว้ให้ ระบบ suspension ต่างๆ เราก็เปลี่ยนช่วงหน้าใช้ upside down เป็น Showa แต่เราใช้ชุดอัปเกรดของ Ohlins ใส่เข้าไป มันก็จะ soft ให้การเกาะที่ดีขึ้น ช่วงหลัง Ohlins ครับ แล้วก็ swing arm เป็น medium อย่างที่ผมบอกไป พอจัดทรงได้เสร็จเนี่ยถังน้ำมันผมเลือกใช้เป็น Sportster สี่สิบแปด เพราะถังเดิมมันจะใหญ่และยาว เราก็ต้องการให้มันกระชับขึ้น แล้วเราก็สร้างดีไซน์โครงเบาะขึ้นมารับกับตัวถังทำให้ดูมีความเป็นสปอร์ตนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็ช้อปปิ้งหาล้อสั่งล้อมาจากอเมริกามาใส่ จานเบรกปั๊ม Brembo ระบบสายน้ำมันทั้งคันเนี่ยเป็นเอิร์นทั้งหมด ทั้งสายทั้งหัวเป็นเอิร์นทั้งหมด ระบบเบรกเป็น Brembo ทั้งหมด โหคันนี้นี่ช็อปกระจุยไปนะครับ ชีดเลย <laughs> คือผมอาจจะให้มาเห็นแค่ตอนที่เขาจะมาเห็นก่อนหน้านี้คือวันแรกที่คุยกันว่าจะเอารถคันนี้ทำวันที่สองนี่คือวันที่รถเสร็จเป็นคันแล้วต้องลองขี่แต่มันรถมันจะแบบงานดิบอะครับเขาก็จะแบบเชี่ยก็ถามเขานะมันบอกเชี่ยมันมันจะออกมาเป็นแบบเนียบได้หรือวะอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันยังแบบเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างเงี้ยน็อตก็ยังเป็นน็อตเหล็กอะไรเพราะมันเดิมอะครับเพราะเราต้องการขี่แล้วดู position ก่อนจะปรับไหนเอาขึ้นไหมตุ๊กตาขึ้นไหมพักเท้าเอายังไงเอาไปข้างหน้าไปข้างหลังอะไรอย่างงี้ความสูงได้ไหมยางโอเคเปล่าต้องโหลดลงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือมาลองเสร็จเขาผ่านคือจบแล้วกลับมาอีกทีคือเขาไม่เห็นทีคือเสร็จแล้วนะเขาแบบ ชอบมากแล้วบอกไม่ต้องมาส่งเดี๋ยวมาเอาเองขับมาเอาเสร็จแล้วขับกลับเลยขับกลับเลยขับไปเที่ยวเลยดีกว่าอย่าบอกว่าขับกลับดีกว่าเอามากระเป๋าเป้ใบปุ๊บมาเอารับรถจ่ายตังค์ปั้งไปเลยเนี่ย happy ลูกค้า happy มากครับแล้วก็ก็ก็ทำให้เรามีธุรกิจกันต่อเนื่องมาก็เพราะเจ้าคันนี้แหละ